เรื่องเล่าจากหลังไมค์หลังไมค์ Entertainment ก็เสนอครูใหม่พิฆาตไพรทมิฬตอนที่เก้า นี่แย่แล้วละบ่าไอ้แก้วเสียงลุงอิ่มเอ่ยขึ้นกับผู้เป็นลูกชายเมื่อแก้วที่เดินกลับมาจากกลุ่มของพวกครูตรีและผู้ใหญ่หลังจากที่ถูกปฏิเสธไม่ให้ร่วมเดินทางติดตามตัวของแพรแสงดาวและนวลซึ่งหายตัวไปจากหมู่บ้านเมื่อเดินทางกลับมาถึงบ้านผู้เป็นพ่อก็มีสีหน้าร้อนใจ เกิดอะไรขึ้นหรือพ่อท่าทางตกอกตกใจฉันตามพวกผู้ใหญ่ไปแล้วแต่แกบอกให้ฉันอยู่เฝ้าหมู่บ้านแก้วว่าขึ้นมาอย่างนึกเซ็งเรื่องนั้นมันไม่สำคัญหรอกนะเมื่อกี้มีคนวิ่งมาบอกว่าบ้านผู้ใหญ่ถูกโจรขึ้นปล้นรีบไปดูกันเถอะ ลุงอิ่มว่า ว่าไงนะพ่อโจรขึ้นบ้านผู้ใหญ่แก้วอุทานออกมาด้วยความตกใจ ใช่ข้าก็เพิ่งได้ข่าวพอดีเองมาถึงไปรีบๆไปดูเร็วเข้าเถอะ ผู้เป็นพ่อว่าแล้วก็รีบเร่งออกเดินนำหน้ามุ่งไปยังบ้านของผู้ใหญ่คำที่ตอนนี้เจ้าตัวนั้นออกเดินทางตามลูกสาวกับกลุ่มคณะพรานลุกและครูตรีเมื่อไม่นานนี้เอง เอ้ยมันจะมีโจรที่ไหนมาปล้นบ้านผู้ใหญ่เวลาเนี้ยไม่เคยมีโจรขึ้นปล้นบ้านคนมาหลายปีแล้วนะแก้วบนพึมพำสองขาก้าวฉับๆมุ่งหน้าตามหลังพ่อที่แม้จะแก่มากแล้วแต่ก็ยังคงเดินคล่องแคล่วแทบจะวิ่งยิ่งเวลาหน้าสิวหน้าขวานเช่นนี้ จะมัวแต่พูดอยู่นั่นรีบๆเดินเข้านี่พวกที่มันไปก่อนหน้าเราแล้วไม่รู้ป่านนี้จะเป็นยังไงบ้าง ใช้เวลาไม่นานก็พากันมาถึงยังบ้านผู้ใหญ่ที่ผู้คนห้อมล้อมกันหลายคนในเวลาค่ำคืนเสียงร้องไห้ของแม่มะลิภรรยาผู้ใหญ่คำทำให้รับรู้ว่ามันไม่ทันเสียแล้วสองพ่อลูกฝ่าฝูงชนแทรกเข้าไปภาพทางเบื้องหน้าของเมียผู้ใหญ่นั่งทรุดตัวร้องห่มร้องไห้ด้วยความตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีญาติญาติคอยเข้าไปปลอบ พวกมันเอาทรัพย์สินไปหมดแล้วทรัพย์สินของมีค่าแล้วยังจับตัวไอ้เปียกไปอีกด้วยเสียงครวญครางอย่างน่าเห็นใจตอนนี้ทั้งลูกสาวลูกชายต่างก็ถูกจับตัวไปหมดผู้เป็นสามีเพิ่งจะออกไปตามหาลูกสาวแท้ๆปล่อยให้เมียและลูกชายอยู่บ้านตามลำพังกระทั่งเกิดเรื่องขึ้น เป็นยังไงบ้างแม่ทิดมันเมื่อเห็นทีจะถามเอาความจากเจ้าตัวคงไม่ดีเท่าไหร่ลุงอิ่มจึงหันไปถามทางด้านทิดมันที่มาถึงก่อน นี่เห็นว่าพวกโจรมันคอยจังหวะที่ผู้ใหญ่ลงเรือนไปแล้วก็บุกขึ้นปล้นเอาข้าวของมีค่าแล้วก็ยังจับตัวไอ้เปียกกับตาเฉยไปด้วยเห็นว่ามีกันหลายคนถืออาวุธครบมือฉันกำลังเตรียมตัวจะออกตามมันไป ทิดมันว่าส่วนอีกคนหนึ่งกำลังเตรียมพร้อมจะออกติดตามพวกโจรไป เอ็งว่ายังไงนะมันจับตัวตาเฉยไปทำไมมีแต่จะพานเพิ่มภาระจะเปล่า ลุงอิ่มไม่อยากจะเชื่อในคำบอกเล่าเพราะไม่เข้าใจเหตุผลของพวกโจรมันคิดอะไรของมันกันแน่ถ้าจะใช้เป็นตัวประกันแค่เปียกคนเดียวก็น่าจะพอ เห็นว่าตาเฉยมาเจอเข้าพอดีก็เลยโดนมันลากตัวไปด้วยหรือยังไงฉันก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวฉันจะรีบตามไปดูนะทิดมั่นบ้าตอบอีกสามคนต่างเตรียมความพร้อมอาวุธปืนที่มีอานุภาพแทบจะสู้โจรไม่ได้แต่ก็ไม่มีทางเลือก เออเดี๋ยวข้ากลับไปแก้วไปด้วยคน ลุงอิ่มว่าแล้วก็เดินเข้าไปจับแปลร่างที่นั่งร้องไห้สะอึกสะอื้น เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะแม่มาลิเดี๋ยวพวกฉันจะตามไปเอาตัวไอ้เปียกกลับมาเอง เส้นคำพูดเจ้าของบ้านยกมือปาดน้ำตาหันมองมาทางด้านลุงอิ่มและทุกคนที่จะตามพวกโจรไป มันจะดีหรือจ้าลุงอิ่มพวกมันมีปืนครบเมืองกันทุกคนมันจะไม่ปลอดภัยเดี๋ยวเดือดร้อนกันไปทั่วอีกน้ำเสียงอาจารย์เกลือปนสะอื้นว่าขึ้น โอ้อย่าไปคิดมากเลยยังไงเราก็ต้องช่วยคนของเราอยู่แล้วยังจะได้ห่วงอะไรไปเลยนะไปพวกเรารีบๆเข้าประเดี๋ยวพวกมันจะไปไกลจนตามไม่ทันซะก่อนลุงอิ่มบ้าจบไม่ฟังเสียงทัดทานจากใครเมื่อเตรียมตัวกันได้ก็มุ่งหน้าตามรอยของพวกโจรออกไปคำบอกเล่าของคนที่เห็นเหตุการณ์พอดีคือพวกมันพากันหนีไปทางด้านป่าท้ายหมู่บ้านสมบัติทรัพย์สินของมีค่าถูกขนเอาไปเป็นจำนวนมากก่อนจะคว้าร่างของเด็กชายลากหนีเข้าไปด้วยรวมไปถึงตาเฉยตามคำบอกเล่า ในความมืดแห่งรัตติกาลกลุ่มคนที่ออกติดตามหญิงสาวทั้งสามมุ่งหน้าฝ่าความมืดตามแกะรอยของพรานดุกเร่งฝีเท้ากันอย่างเต็มที่เกรงจะตามตัวไม่ทันแม้จะต้องเดินทางกันในยามค่ำคืนกลางป่าดงที่ต่างก็รู้ดีว่ามันเต็มไปด้วยความอันตรายทั้งจากพวกสิงสาราสัตว์ที่อาจจะโผล่เข้ามาเล่นงานได้ทุกเมื่อโดยส่วนใหญ่พรานมักหลีกเลี่ยงการเดินทางในตอนกลางคืนในป่ามักจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้เสมอมันเสี่ยงอันตรายได้ทุกวินาทีแต่ด้วยความจำเป็นที่จะต้องตามกลุ่มลักพาตัวไปให้เร็วที่สุดก่อนที่พวกมันจะหนีหายซ้ำร้ายจะพากันหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้านยากต่อการติดตามตัวเสียงแบกพงไพรตามร่องรอยที่ทิ้งไว้ให้เห็นก่อนหน้าแม้พรานดุกเองที่ไม่ได้เชี่ยวชาญอย่างพรานเก่งๆแต่ก็พอมีความรู้อยู่บ้างประสบการณ์ที่เดินป่ามานานมันก็ช่วยได้เป็นอย่างดี พวกมันน่าจะมาทางนี้ไม่ผิดแน่ครับผู้ใหญ่ดูแล้วน่าจะมีกันหลายคนอยู่พรานดุกส่องไฟเพ่งมองทางเดินฝ่าป่าหญ้าคาที่ทิ้งเป็นทางยาวซึ่งดูแล้วเหมือนถูกเหยียบย่ำจากคนจำนวนหลายคน มันจะเป็นใครกันที่มาทำเรื่องชั่วๆแบบนี้ได้ชาติเอ่ยขึ้นมาในระหว่างที่เดินตามรอยกันไปอย่างร้อนใจ ถ้าฉันเดาไม่ผิดคงจะเป็นพวกลูกน้องของไอ้เสี่ยอาแน่ๆกูตีตอบกลับพี่ชายชาติกับเคนเพิ่งมาที่นี่เมื่อตอนกลางวันจึงไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ นี่หมายถึงใครกันเสี่ยอาที่ว่านะเคนถามขึ้นอย่างสงสัยสองขาก็ยังก้าวตามหลังมาติดๆก็คนที่ฉันเขียนในจดหมายนั่นไงล่ะพวกมีอิทธิพลนี่คงเผลอไปเหยียบทานเรือนมันเข้าเห็นมันมาขู่ถึงที่ครูตีว่าแล้วจึงมุดตัวลอดต่ำผ่านกิ่งไม้ที่มันรกรื้อในทางเดิน เร่งฝีเท้ากันหน่อยครับพวกมันมีผู้หญิงไปด้วยคงจะไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่อีกเดี๋ยวก็คงจะตามทันแล้วล่ะพรานดุกพูดแบบไม่หันกลับมามองสีหน้าผู้ใหญ่คำออกอาการร้อนใจอย่างเห็นได้ชัดโดยที่ไม่รู้เลยว่านอกจากทางด้านลูกสาวที่ถูกจับตัวไปที่บ้านก็ยังโดนกลุ่มโจรขึ้นบ้านขโมยทรัพย์สินและจับตัวของลูกชายไปอีกคนความบังเอิญที่มันเหมาะเจาะอย่างเหลือเชื่อแต่จุดหมายเดียวกันในตอนนี้คือจะต้องติดตามกลุ่มลักพาตัวให้ทันเสียก่อนเสียงเรียรายในยามราตรีมันร้องสนั่นพงไพรในป่าที่ลึกเข้าไปเรื่อยๆต่างคนต่างต้องระมัดระวังในการเดินทางจากสัตว์ป่าที่อาจจะเข้าจู่โจมได้ทุกเมื่อเสียงเหยียบย่ำไปบนผืนป่าใบไม้แห้งที่ร่วงหล่นกองทับถมทำให้เกิดเสียงดังแกรกกรากอยู่ตลอดมันไม่ค่อยดีในการอยู่ในป่ายามมืดมิดเช่นนี้ผู้เป็นพรานรู้ดีนอกจากที่จะต้องแกะรอยตามแล้วสายตาก็ต้องสาดส่องมองไปรอบๆตลอดเวลาเมื่อเดินกันต่อไประยะหนึ่งพรานดุกหันมาส่งสัญญาณให้กับทุกคนเงียบ เฮ้ยหยุดก่อนครับทุกคน ทั้งหมดต่างหยุดเดินกันฉับพลันสายตาจ้องมองไปยังเบื้องหน้า นั่นนั่นเสือนี่นะเคนบ้านแล้วก็ยกปากกระบอกปืนในมือขึ้นประทับเล็งเมื่อห่างออกไปไม่ไกลมากนักปรากฏร่างของเสือโคร่งลายพาดกลอนยืนตั้งงานอยู่ทางเบื้องหน้ามาหันหลังมาทางด้านกลุ่มคณะครูตีปัดเพื่อให้ลดกระบอกปืนลงในขณะที่ทุกคนต่างพากันนิ่งเงียบ อย่ายิงนะไอ้เคน เอาทำไมล่ะวะเดี๋ยวมันก็ได้เข้ามากัดพวกเรานะสิเคนว่ายังไม่เข้าใจ แต่เย็นๆก่อนถ้าขืนยิงปืนพวกนั้นมันอาจจะรู้ตัวว่าพวกเราตามมาแล้วประเดี๋ยวมันจะหนีหายไปก่อน ครูตีพูดออกมาอย่างแผ่วเบาสายตาต่างจ้องมองไปยังเสือตัวที่อยู่ด้านหน้า แบบนี้มันจะไม่เล่นงานพวกเราหรือพรานชาติเอ่ยถามออกมาไอ้เสือตัวนั้นยังไม่มีทีท่าว่าจะหันมามองทางด้านพวกตน ไม่หรอกครับมันดูไม่สนใจปกติแค่ได้กลิ่นคนใกล้แค่นี้มันต้องเข้าจู่โจมพวกเราแล้วแต่นี่มันไม่หันมามองด้วยซ้ำพรานดุกว่าสังเกตพยัคฆ์ร้ายเบื้องหน้ามันจ้องมองไปทางเบื้องหน้าของกลุ่มครูราวกับกำลังแอบสังเกตการอะไรบางอย่างชั่วครู่ก็กระโดดหนีออกไปทางด้านข้าง มันไปแล้วล่ะผู้ใหญ่คำว่าพลางถอนหายใจโชคดีที่มันไม่เข้ามาเล่นงานพวกตน มันแปลกพิลึกอยู่นะครับแบบนี้ครูตีพูดขึ้นมาบ้าง อืมนั่นสิแต่พวกเราไปกันต่อเถอะพรานดุกว่าแล้วก็พาทุกคนก้าวออกจากที่หลบเดินต่อไปยังทางด้านที่ไอ้ลายยืนอยู่ก่อนหน้าได้ยินเสียงน้ำไหลเอื่อยๆเบาๆทำให้ทราบว่าเบื้องหน้าเป็นลำห้วยแต่ช่วงหน้าแล้งลำน้ำจึงดูแห้งขอด เพียงแค่ไม่กี่ก้าวที่เดินกันต่อพรานก็ต้องพากันหยุดนิ่งอีกครั้งพร้อมกับเคลื่อนตัวหาที่หลบบริเวณที่เจ้าเสือโคร่งจ้องมองก่อนหน้ามันคือคนกลุ่มหนึ่งที่พากันหยุดพักริมลำห้วยอีกฝั่งหนึ่ง โอ้ยนั่นมันพวกไอ้เม่งเนี่ยบานั่นไงพวกแผลถูกมันจับตัวมาจริงๆไอ้พวกเลวคนในหมู่บ้านแท้ๆมันทำเรื่องระยำได้ป่านนี้เสียงผู้ใหญ่โปร่งขึ้นเกือบดังไปถึงพวกนั้นแต่ผู้เป็นนายพรานรีบทำปากให้เบาเสียงภาพเบื้องหน้าห่างออกไปไม่ไกลเท่าไหร่พวกของไอ้มิ่งที่จับตัวหญิงสาวทั้งสามคนมัดมือติดไพล่หลังปิดปากด้วยผ้าเพื่อไม่ให้ส่งเสียงพวกมันเหมือนกำลังหยุดเฝ้ารออะไรบางอย่างท่าทางที่เหมือนระมัดระวังอยู่ตลอดเวลา ใจเย็นก่อนผู้ใหญ่เดี๋ยวมันรู้ตัวเข้าพรานดุกเอ่ยเสียงกระซิบทุกคนต่างเฝ้าจ้องมองอย่างนึกคิด เราจะเอายังไงกันดีล่ะวะลูกสาวข้ามันถูกจับไว้แบบนั้นถ้าไม่รีบช่วยเห็นทีจะไม่ดีแน่ผู้ใหญ่ยังคงมีท่าทางร้อนรนทำท่าจะบุกเข้าไปท่าเดียวแม้จะมีประสบการณ์อยู่ไม่น้อยแต่เมื่อเข้าตาจนมันทำให้ไม่คิดหน้าคิดหลังเสียเท่าไหร่ บุกเข้าไปเลยไหมล่ะเคนบ้าออกมาอย่างห้าวๆเฮ้ยไอ้นี่ มันมีตัวประกันอยู่ไม่เห็นหรือไงขืนทำอะไรบ้าๆมีหวังจบไม่สวยแน่ ครูตีหันไปถามเพื่อนนิสัยห้าวๆปากไม่ค่อยดีมันทำให้เสียเรื่องมานักต่อนักแล้ว แล้วเอาไงกันดีเล่าจะปล่อยไว้แบบเนี้ยมันจะได้อะไรขึ้นมาวะไอ้เก่งก็ยังคงเถียง ใจเย็นๆให้ฉันคิดหาทางก่อนสิวะครูตีว่าการที่พวกนั้นมีตัวประกันทำให้ต้องคิดดีๆเสียก่อนเพราะหากบูมบามเข้าไปเกรงว่าหญิงสาวทั้งสามคนจะได้รับอันตราย นั่นสิครับมันมีพวกมาเพิ่มแล้วเฮ้ยเฮ้ยแต่มันใช่เปียกไหมผู้ใหญ่พรานดุกว่ายังตกใจเมื่อกลุ่มคนร้ายมีพรรคพวกเข้ามาสมทบเรากับพวกมันได้นัดหมายกันเอาไว้ก่อนหน้าพวกมันหอบเอาข้าวของและถือปืนอย่างครบครันอีกทั้งยังจับเด็กมาอีกด้วย เออนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันวะเนี่ยแล้วนั่นใครอีกคนที่มันจับมาด้วย ผู้ใหญ่คำที่ก่อนหน้านี้มีความทุกข์ใจอยู่แล้วเมื่อเห็นว่าลูกชายอีกคนถูกพวกมันจับตัวไปอีกยิ่งมีอาการอยู่ไม่สุข ตาเฉย ครูตีและพรานดุกแทบจะอุทานออกมาพร้อมกันเมื่อดูดีๆแล้วคนที่พวกนั้นจับมาด้วยคือตาเฒ่าขี้เมาประจำหมู่บ้านนั่นเอง ในความมืดแห่งพงไพรทะมึนฝ่ายของลุงอิ่มและไอ้แก้วพร้อมทิดมั่นกับพวกเร่งตามรอยของพวกโจรฝ่าป่าดงลึกเข้ามาอย่างเร่งร้อนเสียงแบกไพรดังสวบซาบทำเอาเหล่าบรรดาแมลงกลางคืนเงียบเสียงแผ่วเบาลงเมื่อกลุ่มคณะย่างกลายผ่านไป เนี่ยแน่แต่นะว่ามันมาทางนี้นะ ลุงเอ็มที่เดินตามหลังลูกชายเอ่ยถามขึ้นมีทิดมั่นที่ออกเดินนำหน้าด้วยว่าชำนาญด้านการแกะรอยแม้จะไม่ใช่พรานที่เก่งแต่มีวิชาติดตัวมาบ้างตามนิสัยของชาวบ้านป่าตัวทิดมั่นเองเคยผ่านการบวชมาหลายปีเคยธุดงค์เข้าป่ากับหลวงพ่อมานักต่อนักจึงค่อนข้างที่จะมีความสามารถในด้านนี้แต่ไม่ได้ยึดถือเอาการเป็นพรานล่าสัตว์อย่างจริงจังเพราะถือว่าเคยบวชปฏิบัติมาก่อนแม้จะสึกออกมานานหลายปีก็ตาม แน่ใจสิลุงมันมีร่องรอยมาทางนี้อย่างแน่นอนเลยทิดมั่นว่าอย่างมั่นใจ งั้นก็เร่งนำทางเข้าทางที่มันไปขับทิศทางมันเหมือนจะเข้าไปทางดงร้างเสียด้วยถ้าขืนช้าเดี๋ยวตามไปไม่ทันนะ ลุงอิ่มว่าต่อเส้นทางที่มันรกทึบขึ้นเรื่อยๆบวกกับความมืดของราตรีกาลทำให้มองทางได้อย่างยากลำบาก นี่มันจับตาเฉยกับไอ้เปียกมาด้วยจะมาคงไปไม่ได้ไกลหรอกการที่มีตัวประกันน่าจะเดินทางได้ช้าแต่มันน่าห่วงความปลอดภัยของตัวประกันนี่แหละ แก้วพูดขึ้นคาดเดาสถานการณ์ว่าแม้จะมุ่งหน้าออกไปก่อนพักใหญ่แต่มันก็มีภาระอย่างตาเท่าและไอ้เปียกที่จับตัวไปด้วยทำให้คงเดินทางกันได้ไม่เร็วนักแต่นั่นมันก็ไม่ใช่ปัญหาของพวกโจรเพราะถือไพ่เหนือกว่าแม้มันจะถูกไล่ตามทันมันก็อาจจะใช้ตัวประกันเพื่อเป็นข้อต่อรองพวกมันคงคิดหาทางหนีทีไล่ไปหมดแล้วถึงได้จับไปแม้กระทั่งคนขี้เมาอย่างตาเฉยที่ดูแล้วไม่เห็นมีความจำเป็นกลุ่มคณะก็ยังคงย่ำไปบนผืนป่ามุ่งหน้าตามร่องรอยอย่างไม่ลดละแม้เส้นทางที่มันจะยากลำบากในการเดิน นั่นฉันว่าเราตามมันมาทันแล้วล่ะทิดมั่นรีบบอกกับทุกคนชี้มือไปทางเบื้องหน้าห่างออกไปในระยะที่มองเห็นได้แสงไฟจากกลุ่มของพวกโจรวับแวมเดินลุยน้ำข้ามลำห้วยไปอีกฝั่งมีกลุ่มคนที่รออยู่ก่อนแล้ว มันมีพรรคพวกมาด้วยนั่นน่ะไอ้แก้วพูดขึ้นเบาๆจ้องมองภาพเบื้องหน้าทุกคนต่างซุ่มมองอย่างคิดหนัก เอาไงกันดีล่ะบ้าดูเหมือนพวกมันจะมีกันหลายคนด้วยทั้งอาวุธปืนพวกนั้นมันอาวุธสงครามชัดๆเลยนะนั่น ลุงอิ่มหันไปถามความเห็นจากทิดมั่นแม้จะตามกันมาทันแต่อีกฝ่ายก็มีทั้งตัวประกันและอาวุธที่ครบมือจะทำการใดต่อต้องมีความรอบคอบในสถานการณ์ที่เป็นรองเช่นนี้ ดูนั่นสิพ่อนั่นมันพวกแพรแสงดาวและนวลที่หายตัวไปนี่ถูกพวกนี้จับตัวมาเหมือนกันไอ้แก้วว่าต่อเมื่อต้องมองดูภาพกลุ่มโจรทางเบื้องหน้าที่มันเหมือนนัดหมายเพื่อมาเจอกันตรงนี้ปรากฏให้เห็นสามสาวที่ถูกมัดมือปิดปากเอาไว้ใกล้ๆเออจริงด้วยนี่มันพวกเดียวกันนี่หว่าแล้วพวกผู้ใหญ่กับครูอยู่ตรงไหนกันเห็นออกตามมาก่อนหน้าแล้วลุงอิ่มว่า เราเข้าไปใกล้กว่านี้หน่อยกันละกัน ทิดมั่นว่าแล้วก็พากันเดินย่องไปข้างหน้าเพื่อให้ระยะใกล้ขึ้นทางด้านหน้าเป็นเนินลาดต่ำลงไปเพราะเป็นทางลงไปยังลำห้วยไอ้พวกโจรและกลุ่มลักพาตัวเมื่อมากันตามนัดหมายแล้วจึงได้พากันเตรียมตัวจะออกเดินทางหลบหนีต่อไป เฮ้ยมันจะไปกันแล้ว ลุงอิ่มหันไปบอกคณะที่มาด้วยกันความรีบร้อนบวกกับความมืดทำให้เผลอไปเหยียบเข้ากับก้อนหินจนลื่นถลายเสียงดังเป็นเหตุให้พวกมันหันกลับมามองโดยพลันไม่รอช้ายกปืนขึ้นสาดกระสุนเข้าใส่ทางด้านของลุงอิ่มเสียงดังแผ่สนั่นไปทั่วทั้งราวไพรทำเอาต้องหาที่หลบกันจ้าละวันลุงอิ่มที่เสียหลักเลื่อนถลายทำให้เสียท่ากระสุนปืนพุ่งเข้าใส่บ่าทางด้านขวาจนเลือดไหลนองก่อนที่แก้วผู้เป็นลูกชายจะรีบรุดไปดึงตัวมาหลบอยู่หลังต้นไม้ฝ่ายทางด้านทิดมั่นและคนอีกสามคนที่มาด้วยกันพากันยิงตอบโต้เกิดเป็นการประทะเดือดกลางดงเสียงปืนที่มันดังไม่ขาดสายฝ่ายโจรต่างก็หลบหลีกเช่นเดียวกัน นี่พ่อเป็นไงบ้าง แก้วเขย่าตัวพ่อเบาๆให้ได้สติเลือดที่ไหลนองชุ่มโชกไปทั่วตัว ทักข้าจังไหว เสียงตอบกลับออกมาพอให้ชื่นใจกระสุนเฉี่ยวมาทางด้านที่หลบกันอยู่ทำให้แก้วเอี้ยวตัวออกไปยิงตอบโต้ ลุงอิ่มเป็นไงบ้างไว้แก้วทิดมั่นร้องตะโกนถามในขณะที่ทั้งหลบกระสุนปืนและยิงตอบโต้เปลือกไม้จากต้นกระจุยกระจายจากแรงของอาวุธ ยังไหวแก้วร้องตอบกลับต่างผลัดกันยิงห้ามหันจนฝ่ายนั้นก็โดนคมกระสุนพุ่งใส่ร่างอยู่ไม่น้อยทิดมั่นพยักหน้าตอบรับก่อนจะร้องสั่งทุกคนอีกครั้ง ยิงระวังกันด้วยเดี๋ยวจะโดนพวกของเราเองเสียงปืนดังเกิกก้องอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แม้อีกฝ่ายจะมีตัวประกันแต่เมื่อทางนั้นเป็นฝ่ายเปิดฉากจึงต้องตอบโต้ออกไป พวกนั้นมันกำลังยิงกับใครอยู่วะ ผู้ใหญ่คำและพวกครูที่อยู่เยื้องจากกลุ่มของพวกทิดมั่นไม่ไกลนักต่างเกิดความสงสัยเมื่อพวกคนร้ายที่ตนได้ติดตามมาบัดนี้ได้เปิดฉากยิงประทะจนเกิดความโกลาหลขึ้น เห็นท่าจะไม่ดีเสียแล้วครูตีว่าขึ้นเมื่อเห็นพวกนั้นส่วนหนึ่งมันได้พาตัวประกันและคนที่ลักพาตัวหนีเข้าป่าไปและอีกตัวหนึ่งที่คอยยิงสกัดอยู่ไม่รู้ว่าฝ่ายนั้นเกิดอะไรกันแน่ นั่นมันเสียงพวกไอ้แก้วนี่ผู้ใหญ่พรานลุกที่ได้ยินฝ่ายที่ยิงโต้ตอบกับพวกโจรร้องตะโกนทำให้จำเสียงได้ โอ้แย่ละจิวะนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันผู้ใหญ่คำส่ายหน้ายังทำตัวไม่ถูกเสียงปืนก็ยังคงดังกึกก้องกัมปนาทพายสรรพสัตว์ในพงไพรแตกตื่น ลุยกันเลยก็แล้วกันสิ้นเสียงไอ้เคนก็เปิดฉากยกปืนขึ้นยิงบ้างเพียงนัดแรกวิถีกระสุนพุ่งตรงเข้าใส่กลางหัวของอีกฝ่ายอย่างแม่นยำทำเอาพรานและผู้ใหญ่อึ้งเมื่อประเด็นถูกเปิดทำให้จำใจที่คนที่เหลือจะต้องกากระสุนตามไปบ้าง ระวังด้วยนะฝ่ายนั้นมีคนของเราอยู่ ผู้ตีร้องสั่งพลางยกปืนขึ้นยิงใส่พวกนั้นตามไปด้วยทำเอาฝ่ายคนร้ายเริ่มที่จะชุลมุนมากยิ่งขึ้นเพราะกำลังถูกโจมตีจากอีกฝ่ายการปะทะเดือดทำให้ทั้งสองฝ่ายต้องนองเลือดชาวบ้านในกลุ่มของทิดมั่นถูกยิงได้รับบาดเจ็บอาวุธปืนชาวบ้านที่เทียบกับอาวุธสงครามของพวกมันนั้นได้ยากทำให้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่โชคดีที่ตอนนี้ทางด้านครูและผู้ใหญ่ได้เปิดฉากกระหน่ำยิงใส่พวกนั้นด้วยทำให้กลุ่มโจรเกิดการลังเลและชะงักได้บ้างแต่ส่วนหนึ่งก็พบว่าได้หนีหายเข้าป่าไปแล้วโดยไม่ทิ้งคนที่จับมาด้วย มันจะหนีไปแล้วผู้ใหญ่คำลุกโพลงเมื่อเห็นว่าลูกของตนและคนที่ถูกจับตัวมากำลังถูกคนพวกนั้นบังคับให้วิ่งหนีไปกับพวกมัน ผู้ใหญ่ระวังพรานดุกระโจนผลักผู้ใหญ่จนล้มลงกับพื้นทำให้คมกระสุนเจาะเข้าร่างพรานแทนจนเซถลาล้มตามไปอีกคนจะจะโดนหัวของผู้ใหญ่ไปบุดบิด เป็นไรไหมครับพราน ชาติเข้าไปดูพรานดุกปล่อยให้ครูตีและเคนจึงตอบโต้ไปก่อน ไม่เป็นไรครับผมยังไหวโชคดีที่กระสุนโดนแค่ช่วงแขนแต่เลือดไหลนองไปทั่ว นึกกราบขอโทษนะไม่ทันระวังเลยแบบนี้ ผู้ใหญ่คำพูดออกมาอย่างรู้สึกผิด ไม่เป็นไรหรอกผู้ใหญ่ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วพรานดุกตอบเสียงปืนเงียบลงพวกกลุ่มโจรมาหนีไปได้พร้อมกับตัวประกันอีกส่วนล้มตายกันอยู่ตรงนั้นความเงียบเข้าปกคลุมผืนป่าเสียงที่ดังออกมาจากอาวุธปืนก่อนหน้าทำให้ทุกสรรพสิ่งในป่าดงแห่งนี้เงียบไปอย่างไร้เสียง ผู้ใหญ่นี่ผู้ใหญ่ใช่ไหม ร่างที่หอบหิ้วกันเดินลัดเลาะมายังกลุ่มของผู้ใหญ่คำ อ๋อทิดมันนี่มันเกิดอะไรขึ้นแล้วมาอยู่ที่นี่กันได้ยังไงแล้วลูกของข้าถูกคนพวกนั้นจับตัวมาได้อีกยังไง ผู้ใหญ่คำถามออกมาอย่างรีบร้อนกลุ่มของทิดมั่นบาดเจ็บกันหลายคนส่วนฝ่ายของครูมีเพียงพรานดุกเท่านั้นที่ถูกยิงบริเวณแขน นี่เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนเจ็บผู้ใหญ่ลุงอิ่มที่ถูกยิงบริเวณไหล่ขวาถูกลูกชายพยุงตัวให้นั่งลง โจรนะผู้ใหญ่มันบุกขึ้นบ้านผู้ใหญ่ปล้นเอาของมีค่าและจับตัวไอ้เปียกกับตาเฉยมาด้วยพวกฉันก็เลยตามพวกมันมาจนถึงที่นี่แหละ ไอ้แก้วอธิบายให้ผู้ใหญ่ฟังทันทีจึงสร้างความตกใจให้กับผู้ใหญ่คำมากยิ่งขึ้น อะไรดำมันบังอาจทำก็ได้ถึงเพียงนี้แล้วมาลิเมียขาดเป็นยังไงบ้าง ปลอดภัยดีผู้ใหญ่ข้าให้คนในหมู่บ้านช่วยกันดูแลดู ลุงเอ็มเปื้อนใจตอบออกมาแผลที่ถูกมันยิงเริ่มส่งผลให้แกเริ่มไม่ไหวเพราะเสียเลือดมาก นี่แสดงว่ามันวางแผนไว้ก่อนหน้าแล้วทำการลักพาตัวลูกสาวผู้ใหญ่เพื่อให้ผู้ใหญ่ออกจากบ้านเมื่อไม่มีคนคอยระวังอีกกลุ่มก็ทำการขึ้นปล้นบ้านและนัดรวมตัวกันที่นี่ ชาติบ้าขึ้นเมื่อจับต้นชนปลายได้แล้ว โอ้นี่มันอะไรกันวะเนี่ย เคนที่ไม่อยากจะเชื่อเพียงเข้ามายังหมู่บ้านดงมะไฟวันแรกก็ต้องเจอกับเรื่องที่โหดร้ายขนาดนี้ เอาล่ะในเมื่อมันทำกันถึงขนาดนี้ข้าจะตามไปฆ่ามันทิ้งซะให้หมดไอ้พวกชั่วผู้ใหญ่คำว่าต่อ ใจเย็นก่อนครับผู้ใหญ่ผู้ตีเอ่ยขึ้นหันไปมองคนที่บาดเจ็บก่อนจะพูดต่อ ถึงจะตามไปตอนนี้ก็คงจะทำอะไรไม่ได้หรอกครับพวกนั้นมันก็ได้รับบาดเจ็บไปไม่น้อยคงตามได้ไม่ยากแก้วกับพวกเจ็ดมั่นผมว่าพาคนที่บาดเจ็บกลับเข้าหมู่บ้านก่อนเถอะครับเดี๋ยวทางนี้พวกเราจะตามกันต่อเอง ให้ผมไปด้วยจะดีกว่านะครับให้พรานดุกกลับไปรักษาตัวกับพวกของลุงอิ่มก่อนดีกว่าทิดมั่นว่าขึ้นไม่เห็นว่าพรานดุกนั้นมีบาดแผลจากการถูกยิงครูตีคิดอยู่สักพักการไปมองทางด้านพรานดุกที่กำลังฉีกผ้าพันหัวมามัดบาดแผลเอาไว้โดยมีไอ้เคนช่วย ข้ายังไหวอยู่ทิดมั่นเองพาคนเจ็บกลับเข้าหมู่บ้านก่อนเถอะไม่ต้องห่วงทางนี้พรานดุกว่ายืนยันว่าจะไม่กลับในตอนนี้ มันจะดีหรือพรานผมว่าให้พี่ทิดมั่นเขามานำทางแทนจะดีกว่านะครูตียังออกมาไม่ค่อยจะเห็นด้วยเสียเท่าไหร่ ผมไม่เป็นไรครับครูแค่นี้ยังไหวดูได้สบายๆไว้ใจผมเถอะนะ สีหน้าแววตาดูจริงจังทำให้ครูหนุ่มไม่ได้พูดอะไรต่อ งั้นข้าขอไปด้วยกับพวกผู้ใหญ่ละกัน นี่ทิดมั่นฉันฝากพ่อของฉันด้วยนะไอ้แก้วพูดขึ้นแม้ครั้งแรกจะถูกปฏิเสธไม่ร่วมเดินทางกับกลุ่มคณะแต่เมื่อเรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้วจึงยืนกรานขอติดตามไปอีกคน เอางั้นก็ได้งั้นเดี๋ยวทิดมั่นรีบพากลุ่มนี้กลับเข้าหมู่บ้านไปรักษาตัวกันก่อนเถอะ ผู้ใหญ่คำสั่งในฐานะนายบ้านเป็นคำพูดเอกฉันท์ที่ทุกคนต่างยอมรับโดยดี งั้นก็ได้ผู้ใหญ่นี่พวกเราพอจะเดินกันไหวหรือเปล่าเนี่ย ทิดมั่นหันไปถามคนบาดเจ็บทุกคนต่างพยักหน้าส่วนใหญ่แล้วกระสุนไม่ได้โดนจุดสำคัญ แล้วลุงอิ่มแล้ว โอ้แค่นี้สบายสบายไม่ต้องห่วง งั้นก็กลับกันเลยก็แล้วกันยังไงก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ ทิดมั่นว่าแล้วก็พากลุ่มคนเจ็บกลับเข้าสู่หมู่บ้านตามคำสั่งปล่อยคนที่เหลือออกติดตามพวกโจรต่อไป คืนนี้เราพักกันก่อนเถอะนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ออกตามตัวพวกนั้นต่อชาติว่าขึ้นเป็นอันตกลงกันตามนั้นด้วยมั่นใจว่าจะต้องตามตัวพวกนั้นได้ทันเพราะต่างก็มีคนบาดเจ็บกันทั้งสองฝ่ายกองไฟถูกจุดขึ้นในยามนี้มันล่วงเข้าสู่ยามดึกสงัดหมู่แมลงเริ่มกลับมาส่งเสียงร้องระงมป่าอีกครั้ง พักผ่อนกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมอยู่ยามให้เองครูตีว่าทุกคนต่างหาพิงตามโคนต้นไม้เพื่อพักเอาแรงการเข้าป่าแบบกระทันหันทำให้ไม่มีใครเตรียมอะไรกันมาครูตีจับปืนนั่งใกล้กองไฟคอยสังเกตการให้คนอื่นๆได้พักผ่อนแม้มันจะก้มตานอนแต่อย่างยากลำบากราตรีการผ่านล่วงไปอย่างแช่มช้าแว่วเสียงปืนดังกึกก้องมาแต่ไกลทำเอาทุกคนสะดุ้งตื่นขึ้นมาฟังมันดังห่างออกไปพอสมควรมันเกิดการประทะกันไกลๆ โอ้ยนำมาอะไรกันวะผู้ใหญ่คำที่หนักใจอยู่ก่อนหน้าแล้วยิ่งเกิดความวิตกกังวลกับเสียงดังที่เกิดขึ้น นี่ไม่ใช่ว่าพวกนั้นเกิดปะทะกับใครกันอีกนะเอ้ยทักใจคอไม่ดีเลย ฉันว่าไม่ใช่พวกนั้นหรอกผู้ใหญ่ดูแล้วมันห่างไปไกลพวกมันยังคงไปไม่ถึงขนาดนั้นหรอกอย่าเพิ่งคิดมากไปเลยครับ พรานลุกที่อยู่ใกล้ๆว่าขึ้นเพื่อให้ผู้ใหญ่คำคลายความกังวล ผมว่ามันดังมาจากทางแคมป์พวกของเสี่ยอานะถ้าผมจำไม่ผิดพวกนั้นก็อาจจะกำลังมุ่งหน้าไปที่นั่นก็เป็นไปได้แต่ก็อย่างว่าพวกนั้นมันคงยังไปไม่ได้ไกลขนาดนั้นหรอกทั้งตัวประกันทั้งบาดเจ็บตอนนี้ก็คงกำลังพักกันที่ไหนสักแห่งในป่านี้นั่นแหละครูตีว่าถ้าจำไม่ผิดพวกตนกำลังมุ่งหน้าตามพวกมันไปทางดงร้างแคมป์นรกที่เคยถูกลูกน้องเสี่ยอาจับตัวไว้นั่นเองจนทำให้เกิดการแหกค่ายถล่มฐานของพวกนั้นจนเกิดความวุ่นวายเป็นเหตุให้เสี่ยผู้ที่มีอิทธิพลโกรธเลือดขึ้นหน้านำมาซึ่งเหตุการณ์คนร้ายบุกเข้ามาลักพาตัวและปล้นในครั้งนี้ ก็หวังว่ามันจะไม่เกิดเรื่องร้ายขึ้นกับพวกแพรนะ แก้วว่าเสียงปืนเริ่มที่จะเงียบลงไปแล้วในตอนนี้ทุกคนต่างล้มตัวลงพักผ่อนกันต่อโดยชาติอาสาที่จะอยู่ยามต่อจากครูตรีสองพี่น้องที่ต่างเคยท่องป่ากันมาบ้างแล้วรู้ดีว่าควรจะระมัดระวังกันให้มากไม่ต่างไปจากคนในบ้านป่าบ้านดงที่ซึ่งรู้กันดีถึงความไม่น่าไว้วางใจในป่าเขาเมื่อมองไปยังฝั่งห้วยที่เคยมีกลุ่มคนพวกนั้นยิงห้ำหันกันอย่างดุเดือดเป็นเหตุให้มีคนเสียชีวิตตั้งที่ถูกทิ้งให้นอนจมกองเลือดอยู่ในระยะที่มองเห็นได้เลือดที่สาดนองจากกรมกระสุนฝ่ายตนปิดชีพพวกมันไปสามคนเห็นจะได้ในขณะที่หันมองไปอยู่ๆก็เกิดมีสายลมพัดหอบเอาความเย็นเข้ามาประทะร่างของชาติชายหนุ่มเอามือลูบไหล่ไปมาหันไปมองทุกคนต่างหลับไหลกันไปด้วยความอ่อนเพลียพลันก็มีเสียงแว่วดังมาจากทางด้านที่ศพนอนแน่นิ่งเมื่อหันกลับไปก็ต้องพบกับความประหลาดใจจนต้องยกปืนขึ้นเล็งร่างที่นอนแน่นิ่งจมกองเลือดในความมืดบัดนี้มันกลับลุกขึ้นยืนด้วยท่าทางเก๊ๆกังๆทั้งสามร่างคล้ายกับซอมบี้ผีตายซากมันบิดร่างไปมาสะบัดตัวจนอยู่ในสภาพที่ทรงตัวได้ปกติชาติถึงกับต้องขยี้ตามองอีกรอบพวกนั้นไม่เพียงแค่ลุกขึ้นมายืนได้เพียงเท่านั้นแต่กลับมุ่งหน้าเดินเข้ามาทางด้านกลุ่มของพวกเขาอย่างเชื่องช้า เฮ้ยนี่มันบ้าอะไรกันวะเนี่ยเสียงแมลงกลางคืนเงียบกริบทุกอย่างตกอยู่ในความเงียบงันร่างผีตายซากที่มุ่งหน้าเดินเข้ามาใกล้ นี่ไอ้เคนไอ้ตรีตื่นตื่นเดี๋ยวเข้า ชาติหันไปเขย่าร่างของเคนที่นอนพิงต้นไม้อยู่ข้างๆพลางร้องเรียกแต่เหมือนไม่มีใครได้ยินเมื่อมันย่างเข้ามาใกล้เรื่อยๆชาติจึงตัดสินใจเหนี่ยวไกปืนส่งกระสุนเข้าใส่พวกมันทันทีเสียงปืนดังก้องขึ้นมาอีกแต่น่าแปลกที่ไม่มีใครตื่นเลยคมกระสุนพุ่งเข้าใส่ร่างของพวกผีแต่มันกลับมีอาการคล้ายลิงค่างกระโดดโลดเต้นขึ้นไปตามกิ่งไม้พร้อมกระยมจนโยกเยกเอ็นไหวก่อนที่จะพุ่งเข้าใส่ร่างของชาติด้วยความรวดเร็ว